อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่กระตุ้นไฟให้มาก หรือทำให้น้ำมันข้นเนี่ยครับทำให้เกิดภูมิแพ้ได้หมดเลยที่เด่นๆมากนะครับ คือผลิตภัณฑ์จากนม
ผลิตภัณฑ์จาก นม
อันนี้อันนี้คือนมวัวแล้วกันนะครับหมอต้องเจาะจงนิดนึงแต่ถ้าแบบนมถั่วเหลืองเอ่อบางคนก็บอกนมแพะบางคนก็บอกนมนมที่มันแบบ เหมือนกับมาจากพืชเนี่ยแอลมอนด์อะไรเงี้ยยังยังพอที่มันจะได้สำหรับหลายๆคนนะครับ ต้องบอกว่านมที่มาจากสัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่อ่านมวัวเนี่ยครับมันมีกระตุ้นฮอร์โมนเยอะ แล้วยิ่งเฉพาะตัวมันเองเนี่ยสังเกตไหมครับลูกวัวเนี่ยเกิดมากินนมปุ๊บเดินได้เลยคือกระตุ้นมากครับมัน active มากครับมันมีมันมีความเป็นธาตุไฟสูง กระตุ้นมากมันมีทั้งความเป็นมัน หวานแล้วก็มีฮอร์โมนของตัวมันเอง แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ครับอุตสาหกรรมของนมเนี่ยครับมักจะใส่เคมีเยอะมากนะครับเพื่ออะไรครับเพื่ออัดฉีดให้มันได้น้ำนมเยอะ เพื่ออัดฉีดให้มันไม่เป็นโรคเพื่ออะไรครับมีทั้งยา มีทั้งอาหารกระตุ้นมีทั้งอาหารเสริม และยังมีพวกเกี่ยวกับ ระบบของการผลิตที่อาจจะมีสารเคมีแบบเช่น สารกันเสีย หรือกระทั่งแบบพวกสารที่เติมแต่งกลิ่นแต่งรสแต่งสี ถ้ายิ่งเรากินนมแบบที่มันแต่งเยอะๆโอ้โหเนี่ยครับ เคมีเยอะ ทั้งเคมีจากวัวเองทั้งเคมีจากการผลิตนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าหมอไม่มีความอะไรนะครับ อยากจะโจมตีใครนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยวัวเป็น สัตว์ที่ถ้าเรากินนมมันบ่อยๆเนี่ยมักจะเกิดความแพ้ได้นะครับ